สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้ามาสู่พื้นที่ที่เราจะได้ทำความเข้าใจตัวเองกันให้มากขึ้นอีกนิดหนึ่งที่ซึ่งเราจะลองมาสำรวจเรื่องราวที่มันอาจจะซ่อนอยู่ลึกๆ ในใจของเราด้วยกันครับ เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่า เอ๊ะทำไมบางทีเราถึงมีปฏิกิริยาแบบนั้นออกไปนะ บางครั้งอาจจะรู้สึกว่าความโกรธ ความกลัวหรือความเศร้าของเราเนี่ย มันดูรุนแรงเกินกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปหรือเปล่า คำตอบของคำถามเนี้ยบางทีมันอาจจะซ่อนอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของใจเราก็ได้นะครับ ในทางจิตวิทยาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าในตัวเราทุกคนเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าตัวตนในวัยเด็กอาศัยอยู่ครับ มันเหมือนเป็นเงาของเราเองเลยนะ ที่คอยติดตามแล้วก็ส่งอิทธิพลต่อชีวิตในปัจจุบันของเรา ในแบบที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยด้วยซ้ำเอาละครับ เรามาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วไอ้เจ้าเด็กน้อยในตัวเรา หรือที่หลายคนเรียกว่า inner child เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันสำคัญกับเรายังไง มาดูกันครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ จิตใจของเราเนี่ยมันเหมือนกับภูเขาน้ำแข็งลูกใหญ่ ๆ เลย ส่วนที่เราเห็นกันเหนือน้ำนั่นคือจิตสำนึก ซึ่งมันมีแค่ประมาณ 10%เองนะครับ แต่ส่วนที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยสิครับ จิตใต้สำนึก โอ้โห มันใหญ่ถึง 90%เลย และนี่แหละครับคือที่อยู่ของเด็กน้อยในตัวเรา ที่ความทรงจำความเชื่อ และก็อารมณ์ต่างๆเนี่ยถูกเก็บเอาไว้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นนะครับเด็กน้อยในตัวเราเนี่ยก็เลยเปรียบเหมือนกับสภาวะทางอารมณ์ที่ยังเป็นเด็กๆ อยู่ข้างในใจเรานี่แหละครับ เป็นส่วนที่เก็บทุกอย่างเลยนะครับ ทุกประสบการณ์ในวัยเด็ก ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความสนุกสนาน หรือแม้กระทั่งความเจ็บปวด ที่อาจจะยังไม่เคยได้รับการดูแลหรือเยียวยาอย่างจริง ๆ จังๆ แล้วบาดแผลเหล่านี้มันก่อตัวขึ้นมาได้ยังไง คือมันเกิดขึ้นได้จากหลายสถานการณ์มากๆครับ อย่างเรื่องราวของแอนดรูเนี่ยเขาเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่ทะเลาะกันบ่อยๆ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว หรืออย่างเอเลนที่ถูกแม่เลี้ยงตำหนิตลอดเวลา แล้วก็ไม่เคยได้รับความรักความอบอุ่นเลย ประสบการณ์ของทั้งสองคนนี้ แม้ว่าจะดูต่างกันนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถสร้างบาดแผลที่มองไม่เห็น ทิ้งไว้ในใจได้เหมือนกันเลยครับ และทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าเด็กน้อยในตัวเราเนี่ยเขากำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างออกมา เอาละเรามาลองดูสัญญาณที่มักจะปรากฏในชีวิตประจำวันของเรากันดีกว่าครับ คำพูดนี้ของคุณจัสตินซูเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะมันชี้ให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่า ไอ้เจ้าเด็กน้อยในตัวเราเนี่ยเป็นเหมือนรากฐานที่สำคัญของทุกๆอย่างในชีวิตเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวตนของเรา วิธีที่เราสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่น หรือแม้แต่มุมมองที่เรามีต่อโลกใบนี้ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย สัญญาณเหล่านี้เนี่ยมันแสดงออกมาได้หลายรูปแบบมากๆเลยครับ บางคนอาจจะเป็นคนที่ยอมคนอื่นไปซะทุกเรื่อง จนไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง หรือบางคนอาจจะกลัวการถูกทอดทิ้งมากๆ หรือไม่ก็คอยวิจารณ์ตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่ายังดีไม่พอ ความรู้สึกเหล่านี้แหละครับ มันคือเสียงสะท้อนจากเด็กน้อยในตัวเราที่กำลังบอกว่า เขาต้องการการดูแลเอาใจใส่ โอเคครับ พอเรารับรู้ถึงเสียงของเด็กน้อยในตัวเราแล้วขั้นต่อไปก็คือการเดินทางเพื่อเยียวยาครับ ซึ่งผมอยากจะบอกว่ามันเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความหวังและพลังใจมากๆเลยนะ หัวใจสำคัญของการเยียวยาเลยนะครับ มันคือการเป็นพ่อแม่ให้ตัวเองครับ ฟังดูอาจจะแปลกๆนะ แต่มันคือการมอบความรักและความเข้าใจให้กับตัวเราเอง ในแบบที่เราอาจจะยังไม่เคยได้รับในวัยเด็กนั่นเองครับ เราเริ่มต้นได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ด้วย 3 ขั้นตอนนี้ ขั้นแรกเลยคือการปล่อยวาง พยายามทำความเข้าใจว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำลงไปเนี่ย มันก็อาจจะเป็นภาพสะท้อนจากเรื่องราวหรือบาดแผลของท่านเอง ขั้นที่2นะครับคือการสร้างนิสัยดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ และขั้นสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือการมอบความรักความอบอุ่นที่เราโหยหามาตลอด ให้กับตัวเราเองในปัจจุบันนี่แหละครับ ภาพนี้มันสื่อความหมายได้ดีมากๆเลยนะครับ มันคือการที่เราในฐานะผู้ใหญ่ กางร่มแห่งความปลอดภัย และความอบอุ่น เพื่อปกป้องเด็กน้อยที่อาจจะเปราะบาง ซึ่งอยู่ข้างในตัวเราเอง เป็นภาพที่สวยงามมากเลย เราลองมาดูตัวอย่างการพูดคุยกับตัวเองแบบนี้กันนะครับ สมมติว่าเราต้องไปเจอกับสถานการณ์ที่น่ากลัว หรือสถานการณ์ที่ทำให้เราอึดอัด เราในฐานะผู้ใหญ่เนี่ยสามารถพูดกับเด็กน้อยในตัวเราได้เลยว่า ไม่เป็นไรนะ เรื่องนี้มันอาจจะดูน่ากลัวสำหรับเธอ แต่เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง เธอปลอดภัยแล้วนะ เห็นไหมครับ นี่คือการสร้างบทสนทนาภายในที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจจริง เอาละครับ พอเราเริ่มเยียวยาตัวเองแล้ว สิ่งที่รอเราอยู่ข้างหน้า มันคือการค้นพบของขวัญที่ล้ำค่ามากๆ ที่จริง ๆ แล้วมันซ่อนอยู่ในตัวเรามาตลอดเลยครับ แน่นอนครับว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยมันก็เปรียบเหมือนกับการดำน้ำลึกลงไปในใจตัวเองเลย ซึ่งมันก็ต้องอาศัยทั้งความกล้าหาญแล้วก็กำลังใจพอสมควรเลยครับ แต่เมื่อเรากล้าที่จะดำดิ่งลงไปแล้วนะครับ เราอาจจะได้พบกับขุมทรัพย์อันน่าทึ่งที่รอคอยให้เราไปค้นพบอยู่เสมอเลยครับ แล้วขุมทรัพย์เหล่านี้คืออะไรกันบ้าง มันคือสิ่งที่เราอาจจะหลงลืมไปนานแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการ ความรู้สึกสนุกสนานเหมือนตอนเป็นเด็ก หรือการกลับมาเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองอีกครั้ง ทั้งหมดนี้เนี่ยคือพลังที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรามาตลอดเลยนะครับ แค่รอให้เรากลับไปค้นพบมันอีกครั้งเท่านั้นเอง และประโยคนี้ก็สรุปทุกอย่างได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับว่า ถึงแม้ว่าวัยเด็กของเรามันจะผ่านไปแล้ว แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเวลาแห่งความสนุกสนาน มันจะต้องจบลงไปด้วย ความสุข ความสนุกการเล่นยังคงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราได้เสมอครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่ร่วมเดินทางสำรวจเรื่องราวที่แสนอ่อนโยนนี้ไปพร้อม ๆ กัน ก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมอบความอบอุ่นและก็แรงบันดาลใจให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ และก็ถ้าหากว่าเรื่องราวแบบนี้ช่วยปลอบประโลมใจได้ ก็อยากจะขอเชิญชวนให้ลองไปสำรวจเนื้อหาอื่น ๆ ที่ช่อง Whispers Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลมของเราต่อนะครับ เรายังมีเรื่องราวดี ๆ อีกมากมายที่เราจะแบ่งปันให้ฟังอยู่เสมอสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ